เด็กที่ถูกทอดทิ้งหกสิบคนมาฟังเนี่ย อันนี้คือสมมุติให้เพื่อนในห้องเป็นเด็กถูกทอดทิ้งใช่ไหมฮะ เพราะว่าเป็นกิจกรรม
อ่าใช่ครับเป็นกิจกรรมสมมุติครับ
อ๋อเปล่าพอดีนึกสนุกว่าเอ้ยถ้าเป็นไปได้พาเขาไปเล่าให้เด็กจริงฟังก็น่าจะดีได้บริการชุมชนไปในตัวด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
ก็เพราะว่ามันได้เขาวิเคราะห์เขาจะได้วิเคราะห์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผม ผมก็เสนอมันอาจจะไม่ แต่ว่ามันก็น่าจะทำให้ดึงดูดให้เด็กเขาสนใจมากขึ้น
ครับ
อาจารย์
ก็
ตอนนี้เราก็จะมีในเรื่องของปรับปรับนะคะให้ดูทันสมัยขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เข้ากับยุคสมัยขึ้นนะคะก็จะมีลักษณะของการให้นักศึกษาทำคลิปเหมือนกันแต่ว่าในถ้าเกิดว่าเป็นการเล่าเรื่องผ่านการใช้สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ต้องผ่านสายตาจากอาจารย์ผู้สอนก่อนก่อนที่จะนำไปเผยแพร่เช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลย มันเป็นโครงการที่เรายังไม่บันทึกลงไปในในแผนการสอนเพราะว่าถ้าบันทึกลงไปมันก็คงจะต้องดำเนินการจริงจัดจริงใช่ไหมคะตอนนี้อาจจะเป็นช่วงการนำร่องไปก่อนค่ะ